สวัสดีค่ะ พบกับอีซูแต่งซิ่งน้องโรสเช่นเคยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูยกสูง LDA นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ด้านหลังคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้นะคะจัดแคมเปญดาวถูกๆไปเลยนะคะ อยู่ที่ 39,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ไปดูเลย อันนี้นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่น LDA ยกสูงของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะ 5 สีนี้มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์สีเทาดำ และก็สีส้มนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกแต่งแม็กนะคะ เป็นแม็กใบพัดนะคะ คันนี้นะขนาดยางของเขานะคะ อยู่ที่ 265/60 นะคะ เช่นเคยนะคะน็อตล้อครอบดุมครอบดิสลูกค้าเลือกสีได้เลยนะ คันนี้ลูกค้าเลือกสีเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ แจ้งน้องรถได้เลยชอบสีอะไรนะคะ เราจัดให้นะคะ ตามใจลูกค้าเลย ด้านหลังเหมือนกันค่ะ ด้านหลังแต่คันนี้ไม่ได้โหลดนะคะ เป็นเดิมๆเลยนะ เปลี่ยนแค่แม็กนะจ๊ะ ด้านหลังขนาดยางก็เหมือนกัน 265/60 นั่นเองนะ ยกสูงของเขาจะมีบันไดข้างมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันนิดนึงเนาะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังที่แนบไปกับที่ตัวเปิด ฝาท้ายตัวนี้เลยนะคะ แนบสนิทไปแบบนี้เลยนะ ออกแบบมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบนี้ที่แนบสนิทกับตัวรถนะคะ เราไม่ได้ติดค้ำหลังให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่ากันชนของเขาเนี่ยสวยอยู่แล้วนะ ติดอยู่แบบนี้นะจ๊ะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนท่อนะ แต่ปกติในแคมเปญเนี่ยน้องรถเปลี่ยนท่อให้ด้วยนะ ท่อซิ่งหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมของเรานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าเนาะว่าภายในของเขาจะสวยหรูหราแค่ไหน ภายในเป็นสีดำนะจ๊ะ แต่ก็ยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่นะ แต่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ทำให้ดูหรูหรานะคะ แล้วก็เท่ smart สุดๆไปเลย เดี๋ยวดูซูมให้ดูภายในนิดนึงนะคะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะจ๊ะ แบบนี้นะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้ อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องการดาวน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทักน้องรถเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องเงิน <laughs> ไม่มีเหมือนกัน โอเคนะคะ วันนี้น้องรถลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย